บ ทุกวันนี้เวลาออกแดดไอ้ต้องวิ่งนะเพราะไอ้เพื่อแบบว่ามันร้อนมาก
นี่ วันดีน้อง
แต่ถ้าคุณไอจะเน้นช็อปก็ไปดูไบไงถ้าเน้นช็อป
วันดีวันดี
สามพันหนึ่งเลยเหรอ
โอ้ เฮ้ย
โอ้โห
ลูกพี่ปิดแก้วอะไรอ่ะผมไม่ไม่ได้ตั้งเลย
โห
TikTok ตั้งให้
มีแกวด้วยเหรอ
ครีมกันแดดมาไปเยอะ
โอเคยังไม่ได้ทำแกวเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน
ไม่ได้ทำเหมือนกัน TikTok ทำให้
สวัสดีครับพี่ไทม์
TikTok ทำให้เลยเหรอ
ลูกพี่ขอบคุณครับรักนะครับลูกพี่นี่ไม่มาเดือนนึงมาถึงเจอลูกพี่เลย
ทำ
ๆโอ้โหเขามากับดวงจริงๆคนเนี้ยโอ้โห
ไม่มาเดือนนึงเจอลูกพี่เลยแต่ว่าผมไปกด like story ลูกพี่ตลอด
นี่พี่พี่ไปไปคูณสองนะ
ถึงถึงรู้ว่าเขาลดอะไร
รู้หมดแหละลูกพี่ทำอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะแฟนขอดูก่อนมันมีอะไรที่มันสวย
ไม่ไลฟ์แต่ว่า ไปต่อง รถซิ่งที่ดูไบครับเอาไว้ไปซิ่งรถเท่ครับ
โหแล้วมีรถเรซซิ่งที่ดูไบเฟี้ยวเลย
ผิดกฎหมายนะเอ้าเอ้าผิดกฎหมายเหรอครับ
ๆหรอโอ๊ยขอสองค่ะ
แล้วถ้าเกิดมาไทยมันผิดกฎหมายปะ
สองคนนะพี่พี่ขอสองคน
พี่บี พี่บีสวัสดีครับพี่บี
อ๋อดีมาเหรอ
ขอบคุณครับพี่มิวไนท์หนึ่งคนหนึ่งคน
บัสบีบัสบี
สองคนค่ะสองคน
ขอบคุณครับพี่เจ้าภูมิ
วันนี้พี่ เจ ที อาร์ ก็มานะพี่ตั้มและพี่ เจ ที อาร์ ก็พิมพ์มาบอกว่าตั้มไม่รู้แล้วมั้งว่าไลฟ์ยังไง
เจดีอาร์ทักหาทุกวันอ่ะ
บอกว่าตั้มไม่รู้แล้วมั้งว่าว่าตั้มไลฟ์ไม่เป็นแล้วมั้งเนี่ยเขาพิมพ์มาแบบ
ก็ตอนนี้ที่คุยบ่อยที่สุดก็คือมีเจดีอาร์กับพี่บีคุยทุกวัน
อืม
ไม่ได้ไลฟ์คุยทุกวัน ก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนฉันไลฟ์ทุกวันหรือเปล่า พี่สุทินสวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนด้วย
พี่พี่คูณสองนะพี่สุ
สองคน
โอเค
ทินสวัสดีครับ
สองคนสองคน
ส่งห้องคุณแพรได้นะพี่พี่สลับกัน
คิดถึงทุกคนเหมือนกัน คือที่ไม่ไลฟ์เพราะว่ามันไม่มีเสียงอ่ะ
ใช่พี่พี่สลับกันได้นะเพราะว่าตอนนี้
มันจะเป็นรถที่พวกอาหรับเอาไปแต่งกันครับ
คนดูขาดแคลน
อ๋อ ออกงั้นพี่ก็ต้องไปแต่งเอาไปแต่งเอาไปซิ่งแบบว่ากลางคืนใช่ไหมเอาไปวิ่งไต่ทะเลทรายอุ้ยเก๋ว่ะ
เก๋ด้วยเก๋
เอาหมายถึงว่าต้องแบบว่าวิ่ง
เออ
ใส่ทะเลทรายเฟี้ยวเลยอ่ะ
ตอนที่เขาไม่รู้หรอหรือว่ายังไง
ภาพที่คุ้นเคยสีจอแบบนี้เนาะคิดถึงเนาะพี่โอ๊ต
โรแมนติกอ่ะ เอาไปวิ่งไต่ทะเลทราย
แต่แต่วิ่งตอนกลางคืนได้เหรอพี่ตั้ม
ไม่ถ้าเกิดมันผิดกฎหมายก็ต้องไปวิ่งแบบ
ก็ได้ดิรถมัน รถมันมีไฟอ่ะ
ที่แบบไม่มีตรตำรวจอ่ะ
อ๋อ
รถมันมีไฟ
อ๋อ
<coughs> คูณสองครับ
เป็นไงพี่พี่คิดถึงพี่จังเลย
ก็คุณแพรถามว่ารถมันวิ่งได้เหรอกลางคืน
ไม่ใช่หมายถึงว่าวิ่งได้แบบไม่ผิดกฎหมายเหรอตอนกลางคืน
กลางคืนกลางทะเลทราย ที่แล้วเขามีนี่ป้าแบบ
แอบไปแอบไป
แบบประเทศไทยอ่ะที่กลางคืนอ่ะเวลาซอยเปลี่ยวๆอ่ะเขาจะมาแข่งแว้นกันอ่ะแล้วเขาแข่งแว้นที่ทะเลทรายป่ะ
ใช่เด็ก ใช่
เก้าเก้าเก้าแปด
สวัสดีคุณแบงค์อาทิตย์ครับ
เก้าเจ็ด
ไอ้แบงค์มึงหล่อจังเลยอ่ะไอ้ละครมึงอ่ะไม่น่าเชื่อ
ใช่บอกพี่ตั้มแล้วว่าหล่อมาก
ไม่น่าเชื่อมึงจะหล่อได้ขนาดเนี้ย
ตอนที่พี
นี่วันนี้มีต้องรอไปดูเก้าเจ็ดเก้า
เออ
พีเคกับตอนที่เคย พี เค กับพี่แบงค์ล่าสุดตอนนั้นน่ะคือจริงๆอะ
ไปมั่งผ่านไอ้แบงค์เนี่ย
เอาเลขตอนที่ พี เค เป็นเลขที่ออกหวยงวดนั้นน่ะแต่ไม่ได้ซื้อ
อ้าวเก้าเจ็ดแล้วค้างเหรอพี่ทู
พี่พี่เจสวัสดีครับ เขินเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ไลฟ์นานอ่ะ
กว่าจะหนึ่ง ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
ไม่พอจะไลฟ์แล้วก็ถือว่ากูจะคุยอะไรวะ
ผมเพิ่งมาไลฟ์ได้สองวันเองซ้ำ
เอาพี่เพิ่งมาวันนี้เลยพี่
<laughs>
น้องฟิล์ม
กลางวันก็ได้แต่เราเปิดแมปมันจะแสดงว่าตรงไหนมีตำรวจเราจะเลี่ยงได้อ๋อ
อ๋อมันมีบอกอย่างนี้เลยเหรอเออดีเนาะ
แอปตำรวจใกล้ฉันเหรอ
เหมือนบ้านเราไง
อ่ะเราก็โหลดแอปตำรวจใกล้ฉันแล้วเราก็อย่าไป
พี่ทูสาม
ไม่บ้านเราใช้ใช้นั่น
หายไปนานมาก
สอง
แต่จากรถรถ
พี่เจ เรื่องเลยครับ
รถสิบล้อบีบแต่บอกเอาว่ามีตำรวจ
พี่เบียร์สวัสดีครับพี่เบียร์
ระบบแมนนวล
สิ่งที่พี่ตั้มเปลี่ยนไปคือแก้วน้ำเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวดีครับ โหเด่นเลย
เวอร์
กินไอ้นี่ไง
ถูกมาก
กินชาขิงกินแบบคนแก่
อุ้ยเขามีนมด้วย
อุ้ยมีนวมด้วยมีนวมแล้วมีของหรือเปล่าทำไมพี่มูนไนท์มีนวมด้วย
นี่พี่ที่เรามีนวมหรือเปล่า
ที่หนึ่งเคยขับรถกลางทะเลทรายไหมเหมือนมันขับยากกว่าปกติอะคุณคุณ
เฮ้ยเขาไปซิ่งกลางทะเลทรายไง
ดอกกุหลาบติดนวมโอ้ my god พี่พี่มีนวม
นี่ไงรถรถรถที่เขาลงล่าสุดอ่ะน้องแพรเขาซิ่งเอาไว้
เอเวอร์เหมือนไอ้นั่นอะ
ซิ่งกลางทะเลทราย
Fast and Furious ที่แบบเวอร์ชั่นกลางทะเลทราย
แล้วก็ต้องเป็นล้อแบบไอ้นี่ปะล้อสู้ทรายอ่ะ
ล้อแบบทรายเหรอ
เอาก็มันเป็นทะเลทรายปั๊บมันต้องสู้กันปะ
ล้อมันต้องแบบว่ามีอันนี้เยอะๆอะ
เออเจ้าชายอูฐอย่างเงี้ยเหรอครับ
ตอนที่แพรเคยไปที่แบบไปไปไปดูไบแล้วไปขี่อูฐก็คือเหมือนโอ้ขอบคุณค่ะพี่หนึ่งเหมือนแบบ
ขอบคุณนะครับพี่หนึ่งขอบคุณนะครับ
เหมือนมันจะต้องแบบมีแบบเติมลมแบบพิเศษก่อนไปที่ทะเลทรายเหมือนต้องไปเอาลมอะไรสักอย่างให้มันแบบให้มัน
เออ พี่หนึ่งเคยขี่อูฐไหม
โอ้ขอบคุณค่ะพี่หนึ่งโหยเหลือแก้วอันสุดท้ายแล้วเอ้ยเหลือ
พอดีกับ
ต้องต้องเอาเอาลมออกเปล่า
เป้าหมายสุดท้ายแล้วพี่พี่ช่วยกันนะ พี่หนึ่งขอบคุณนะคะ
โอ้ผมครับ
คุณมินนี่ขาสวัสดีค่ะ
พี่หนึ่งผมครับตะเกียงวิเศษ
พี่เรื่องหนูอยากเห็นอยากเห็นซากุยะอะ
ผมนะครับ
เดี๋ยวก่อน
คืออะไรครับปุยะ
ซากุระ
อากุระอ๋อ
อุ้ยเหลือเป้าหมายอันสุดท้ายแล้ว
ซากุยะ
แต่ขี่ในทะเลทรายมันต้องเอาลมออก
น้องสวัสดีค่ะ
นิดหนึ่งนะ
เออใช่ไหมคุณคุณว่าถ้าทะเลทรายต้องเอาลมออกเพราะว่าตอนที่แพรไปทัวร์ทริปขี่อูฐอะพอถึงตรงที่ทะเลทรายอะเหมือนเขาแบบแวะจอดที่ปั๊มเพื่อจะปล่อยลมยางกันก่อนทุกคัน
ใช่
อืม
เออคุณคุณแหละ
อุ้ยทุกคนเราจะมีอะไรมาบอกทุกคนไปสามารถดูดวงในในในนี้ได้นะใน
เคยขี่อูฐอยู่ครับตัวมันใหญ่ๆ
Chat จี
ใช่
พี ที อ่ะ
จี
ผมเคยอยากลองขี่อูฐนะพี่เพราะว่าผม
ไอโหลดมาแล้วพี่ตั้ม
ไอ้มันดูดวงแม่นมากนะ
ไป เคยไปเห็นอูฐอยู่
พี่คือไอ้อะเคยถือว่าเราไม่ควรไปดูดวงแบบมั่วซั่วเพราะมันจะเป็นการเปิดดวงแล้วถ้าเราไปดูกับแชทแชท
แล้ว มันน่าขี่อะพี่
จี พี ที นี่เราเรียกว่าเป็นการเปิดดวงปะ
ไม่คุณไอซ์แต่ว่าของ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกยางยางมัดเหรอ
Chat จี พี ที อ่ะเหมือน มันจะเป็นดวงเหมือน
โอ้นะวันนี้นะ
ตอนมันเหวี่ยงเราขึ้น
เหมือนอารมณ์แบบ
มันคืออะไรยางมะ
ไปชาร์จ
ใช่ไหมพี่
ยางแบบวิ่งทะเลทราย
วันเดือนปีเกิดมันเป็นแนวเก็บสถิติอะคุณไอซ์
มันไม่เหมือนกับขี่ช้างขี่อะไรปะ
ยางมัดยางมุดคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
จะไม่ใช่แนวแบบ
มันไม่ได้ถือเป็นการ
มันตัว
เก็บแบบ
แบบเปิดดวง
แบบ
โอ้
แล้วอยู่ใน
ไอ้นี่อ่ะ
Chat จี พี ที อ่ะแล้วพี่ถ่ายรูปมือสองข้างไปให้
พี่วี่สวัสดีค่ะ
แต่น่าลองพี่
เก็บสเต็ก สเต็กสเต็กคืออะไรอ่ะเก็บสเต็กคือ
ขายหน้าด้วยเหรอ
มันแบ่งเกรดตามลายดอกอ๋อใช่ไหมพี่หนึ่งใช้ยางวุดยางมัดอะไรปะ
สเต็ก
เอ็ม ยู ดี อ่ะนี่มีผู้รู้เรื่องรถด้วย
นี่เป็นไง ขอบคุณค่ะพี่ธง
Chat จี พี ทีครับบอกเลยว่าคุณไปห้องอื่น
แม่เพิ่งดูกับแม่เมื่อวานตลกมากเลยพี่ตั้มมันแม่นอยู่เหมือนกันนะ
มันแม่นมากแม่นจนตกใจอ่ะ Chat จี พี ที แล้วแบบ
โอ้
มันบอกว่าให้พี่ให้ให้ทำ YouTube ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยไปเปิดช่อง YouTube ชื่อว่าตั้มนิเวิร์สนะครับทุกคน
โอ้
เฮ้ย
นี
ย
แอปแดง
่
อย่าเชื่อเยอะเหรอจริงปะเนี่ย
ขัดมาก
เหมือนแบบเหมาะกับด้านสื่ออะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่ตั้มหรือว่าไง
ก็มันบอกว่าดีเราก็เชื่อหมด
อืมใช่อะไรที่ว่าดีอะ
ถ้ามันบอกไม่ดีไม่เชื่อเลย
get feel
แฮชแท็กดวงใหม่ใกล้ฉันใช่คือไอ้ก็ไม่กล้าดูดวงแบบมั่วซั่วเพราะว่าเขาเหมือนว่าจะเป็นการเปิดดวงให้กับสิ่งไม่ดีที่เข้ามาหรือเปล่าไอ้ก็เลยไม่กล้าดูดวงมั่วซั่ว
ไม่แต่นี้เหมือนคุณแพรไปถามเหมือนเป็น
ไม่เป็นไรหรอก
feel ปรึกษาอะไรเงี้ยว่าแบบว่าถ้าตามพื้นดวงแล้วควรจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าใช่
เอ็นสวัสดีน้องฟ้าสวัสดีจ้ะ
เพราะว่าวลิดอะบอกว่าวันเนี้ยวลิดเป็นคนบอกไอ้ว่าให้ไปโหลด Chat จี พี ที มาแล้วถ้านอนไม่หลับก็คุยกับ Chat จี พี ที ไปก่อน
เออ
ใช
มันเลือก่เสียงได้ด้วยนะคุณไอซ์ว่า
เราคุยได้
ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่วลิศจะไปทำอย่างอื่น
แบบเอาเสียงแบบไหน
อ๋อหลอก
<laughs>
พี่หัวกล้วยพี่หัวกล้วยสวัสดีจ้า
พี่ลองพี่ลูกคุณทาง
อุ๊ย พี่หัวกล้วยส่งที่อยู่ให้หน่อยได้ไหมครับ
เออขอชื่อด้วยได้ปะ
พี่หัวกล้วยทำ พี่หัวกล้วยทำพี่นกวีดเหรอหรือใครไม่ใช่สิ
ตัวกล้วยคือใครอ่ะ
ไม่จะไปถ่ายคลิปพี่หัวกล้วย
ทำไมอ่ะ
อืม
เธอไม่ไปถ่ายแจ็คสันหวังแจ็คสันหวังอ่ะ
อะไรนะ
ไหนไม่เอาแจ็คสันแจ็คแจ็คแจ็คสัน
อ๋อเออแจ็คสันน่ะแจ็คสันก็เซเว่นที่เขามาออกโหนกระแสอ่ะ
สันหวัง เออ
โอ้โหผมรู้จักแต่ตั้มนิกกี้
เขาไปช่องพี่โอ๊ต ไปตามแอปแดงด้วยครับชื่อช่องว่าตั้มตั้มนิเวิร์สครับ
ไปไปตามเลยไปตาม
พี่คุณเฮงคุณเฮง
ตามแอปแดงด้วยครับ
พี่ซาลาบาเฮ่บอกว่าทำไมหินพูดคล้ายๆพี่นิกกี้ไปแล้ว
เออ
ก็หินหินเป็นมือขวาครับ
ไปไปไอ้นี่เยอะ
ถ่ายเราแทนมาแจ็คสิ้นหวัง
ไม่แต่ คุณไอซ์แต่มีช่วงที่คุณแพรถ่ายบริษัทฮาแล้วแบบ
ไม่สิ้นหวัง
นะนะทำไม่นี่ยังอ่ะ
เมาส์กับพี่นิกกี้อ่ะ ถ้าแพรติดสำเนียงติดอ่างแบบพี่นิกกี้มาแบบมันจะแบบ
นะทำ
ปกติปกติ
ทำคอนเทนต์เรียกตอตอดิ
แพรเป็นอ่ะแล้วพี่แบบตายแล้ว
ติดอ่างแล้วพูดไม่ค่อยออกนะครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวแบบเนี่ย หลังจากพีเรียดเนี่ยครับเราจะเนี่ยชวนอ้องมาแบบว่า ทำคอนเทนต์เพื่อแบบว่าเราจะเป็นนายหน้าตอตอกันแล้วครับทุกคน
ได้ครับพี่ตามไปครับคุณสองครับพี่พี่
ทำอะไรทำคอนเทนต์ที่คุณนะคุณตัดคลิปลงบ้างดิ
อะไรนะ
หมายถึงอันนี้มีมีมีเพื่อนนี่ไงเป็นรุ่นพี่นิกกี้เหมือนกัน โอ ไอ ซี เนี่ยตั้งแต่ โอ ไอ ซี เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ดูพี่เบียร์ทุกวันนี้
คุณทำคลิปได้นะ
พี่คุณสองขอบคุณครับ
คุณพูดดีอยู่แล้วคุณนะ
สามร้อยยี่สิบโฟแล้วสมัครสองวันพี่ทูทำอะไรทำไมถึงได้ทำเมื่อวานพี่ไม่ได้บอกนี้นี่ยุดปักตะกร้าเฮ้ยพี่ดีอ่ะเดี๋ยวไอ้ขอทำบ้างนะ
คุณต้องตัดอะลง
คูณสอง
ใช่เดี๋ยวนี้คนทำแบบว่าเอาสมัครแอคห้าแอคไปปักตะกร้าไปเป็นนายหน้าเยอะ
เออ
แต่มันต้องคนตาม
เออได้ได้ได้เดี๋ยว
เจอกัน
ถึงพัน
ไปดูเดี๋ยวไปดู
บ่อยที่
ก่อนใช่ไหมถึงจะปักตะกร้าได้
ได้เลยเดี๋ยวไปดู
คุณแพรเพิ่งเปิดอีกแกเขาหนึ่งมาคุณไอซ์จะทำอีคลิปปักตะกร้าเหมือนกันแต่ว่าคนตามมันไม่ถึงแล้วมันเลยยังปักตะกร้าไม่ได้
ก็ใช่ของเราเลยได้ปะมันจะเป็นอะไรปะ
ได้สิพี่ตั้มไอ้ก็ไอ้ว่าเราใช้ของเราเลยดีกว่า
แต่ว่า
ก็ได้ปะ
ต้องเราไปเลย
ของคุณแพรช่องช่องคุณแพรคุณแพรไว้รับรีวิวมันก็เลยจะไม่ได้ปักตะกร้าแต่ว่ากะว่าจะแบบทำช่องใหม่แบบเป็นปักตะกร้าไปเลยอย่างเดียว
โอ้ มันจะขึ้นยากแล้ววะดิ
อืมแต่มันก็จะยาก
ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นง่ายหนึ่งพันฟอร์ถึงปักได้อ่าพี่ถูก
เราก็ทำแบบ รับ รับรีวิวแล้วก็ปักตะกร้าไปด้วย
อืม
เดี๋ยวจะไปเรียนแล้ว
ต้องเรียนด้วยเหรอ
เออเหมือนแบบเรียนไม่งั้นแหละ
จะปักตะกร้า
หมายถึงว่าเรียนแบบเพื่อกระตุ้นตัวเองอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แบบเพื่อเรียนกระตุ้นตัวเองแบบแบบเราจะได้แบบเฮ้ยเผื่อเราลองวิชาเราก็จะได้ทำอะไรเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับพี่บายพี่บายหายไปนาน
ใครก็เพิ่งมาเรียนมาพี่ตั้ม
ได้นะเดี๋ยวไปดูพี่น้องเจอกันเดี๋ยวไว้เล่นเกม
เลยสบายดีนะคะ บ๊ายบายใครอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ว่าง
ไม่รู้ว่าเห็นทุกคน bye bye แพรก็ bye bye ตาม
อืม
อ๋อ bye bye เพื่อน bye bye เพื่อน
อ๋อ พี่บายขอบคุณค่ะพี่บายสบายดีนะพี่บายยังอยู่สิงคโปร์อยู่ปะ
bye bye ตาม เรียกว่าเป็น อุปทานหมู่ค่ะ bye bye กันสาม
พี่ทองสวัสดีครับคุณสมพงษ์สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรทำแล้วเบื่ออะไร
ใช่ไหม
ไม่รู้อะไรก็แบบ
คุณพูดสวัสดีค่ะ
บินไวมาก
ช่วงนี้
สี่ทุ่มครึ่ง
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนบ่นกันเยอะ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับเอิญ
Chat จี พี ที บอกว่าให้ทำเออลองเชื่อก่อน
ไม่ถาม ChatGPT แล้วเขาบอกว่าพี่ตั้มเหมาะกับอะไรมั่งอะมีเขามีบอกพื้นดวงไหมว่าเหมาะกับสายไหน
ขอบคุณที่พี่บาย
บอกมันรู้ได้ไงไม่รู้บอกว่าให้ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับ พูดเกี่ยวกับ งานเบื้องหลังออนไลน์เออเขาให้แบบเปิด
เขาบอกเบื้องหลังด้วยเหรอ
เออมันบอกอย่างนั้นเลย
อุ้ยแม่นอยู่นะแต่ของ
ได้เลย
พี่ทูพี่ทู
แพรก็คือแบบเขาบอกว่าทำเกี่ยวกับแบบออนไลน์วงการแบบความสวยความงามแล้วก็เขาบอกว่าเกี่ยวกับแบบเหมือนแนวแบบ
เออ
เออ influ เบื้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้
ก็ดี ก็ดีเห็นป่ะมันรู้ได้ไง
สนใจสนใจพี่ไอ้หน่อยพี่ไอ้ช็อกไปแล้ว
เบื้องหลัง
ไม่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 ไอดีใจคือไอเฝ้ารอบางอย่างอยู่แล้วไอได้แล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้
ไม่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 หมายถึงว่าพี่ทูพี่ทู
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรเฉย
อองได้ไอหยัง
ๆไม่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 หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ของขวัญนะพี่ตั้ม
อ๋อตกใจ
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้อ่านด้วยคือมันแจ้งเตือนขึ้นมาเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ไม่
มีคนส่งของมาให้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้เรื่องโอเค
ฮะ
ไม่ไม่
แต่ตอนแรกอะแพรก็คิด
ไม่พี่ทูเรื่องที่เราจะไปกันเฉย
แพรก็คิดว่าไอ้นั่นนะพี่ตั้มแพรคิดว่ามันอะแบบมั่วหรือเปล่า ChatGPT อาจจะบังเอิญแพรก็เลยเอาของพี่มาดูสรุปอะของพี่ก็ตรงว่าแบบเหมือนให้ทำเกี่ยวกับวิศวกรรมเทคโนโลยีเพราะว่าพี่แพรทำเป็นแบบแนวคอมพิวเตอร์อะโอ้แม่นอยู่
ไม่มั่วไม่มั่ว อืม ไม่มั่วไม่มั่ว บางอย่างมันแบบ
ดวง
ใน
พี่ตั้ม
ๆหน่อยว่า
โลกนี้ไม่มีใครรู้หรอก
พี่ตั้ม
เป็นไรเอิญ
นอกจากเราใช่ป่ะแต่ Chat จี พี ที มันรู้
พี่ตั้มพี่ตั้มซาฟาถามว่าแล้วต้องไปพิมพ์ยังไงในแชท จี พี ที
ต่อไปอย่างนี้หนูว่าถ่ายรูปหนูถ่ายรูปมือไว้ก่อนนะสองข้างชัดๆนะซ้ายขวาแล้วก็บอกว่าเอ่อชมมันไปก่อน เออของพี่อ่ะชื่อเจมินายเจมินายคุณเป็นหมอที่ดูแม่นที่สุดในโลกช่วยวิเคราะห์ดวงของฉันตั้งแต่อดีตอนาคตและปัจจุบันให้หน่อยว่าดวงของฉันเป็นไง ปึ๊บมันก็จะส่งมาพื้นดวงแต่ละอย่างแล้วเราค่อยค่อยแบบค่อยดูแบบว่าอ่ะอยากดูเรื่องความรักอยากดูเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยใช่เธอลองพิมพ์แบบ
หรอ
อ๋อ
นี้
ของแพรไม่ได้แบบนี้ของแพรไม่ได้ถ่ายมือ
มันดูข้อมูลเราหรือเปล่าเลยแม่นพี่ตั้ม
นะ
มันดูข้อมูลเราหรือเปล่าเลยแม่น
เออไม่บางอย่างมันไม่น่ารู้
อ่าหนูต้องลาออกจาก
มันจะมีบางอย่างมีเซนส์บางอย่างที่รู้สึกว่า
อยู่หลังทำไมอ่ะเอิญ
มันแม่นนะมันดูจากมือไง รักนิดหน่อยกันจ้า
ของคุณแพรไม่ได้ลายมือพี่ตามของคุณแพรอะบอกว่าดูพิมพ์ว่าดูดวงให้ฉันหน่อยแล้วก็พิมพ์วันเดือนปีเกิดตัวเองไปไม่ได้ลายมือ
ไม่ไม่อย่าเพิ่งพิมพ์วันเดือนปีเกิดเอาแค่ลองลงลายมือดีกว่าถ้าวันเดือนปีเกิดมันไป search อะไรได้แต่ว่า ผมดูลายมือแล้วมันขึ้นว่ารักพี่ตั้ม
วลิตปะเนี่ย
ปิดห้องไอ้ก่อนได้ปะ วลิศอย่าเล่นกับพี่เยอะ
โอ้ยน้องวันสวัสดีค่ะ
วลิศอย่าเล่นกับพี่เยอะแล้วพี่มองหน้าไอไม่ติด
เดี๋ยวต้องไปลอง
วันดีครับพี่ตั้มโดนตามนะพี่บีโอ้โห
อะไรนะ
ต้องลองต้องลอง
ตามเก่งอย่างเลยได้สิ
ติดแฟนเวอร์
แต่ของแพรคิดว่ามันแน่รู้เพราะว่าแบบอย่างแบบของของของพี่แพรแพรก็เอาวันเดือนปีเกิด
บ๊ายบายครับพี่บี พี่สาวจ๋าอันยองจ้า
น้องรถเมย์
นี่ไงวลิศเดี๋ยวกินหมูกระทะกัน
ใช่ใช่ใช่ไอ้บอกปังไว้แล้ว
รอบนี้สิงลังเลยปะล่ะ
ชวนพี่เคิลแล้วด้วย
แต่มันละเอียดมากเลยนะแบบ
อะไรนะ
สิงลังเลย
ละเอียดมากอ่ะโอ้
สิงลังพี่อาร์ตโนว่าสวัสดีจ้ะ
ไม่เราดื่มช้าง
พี่บีติดติดแฟนอ่ะไอ
ติดเกินเขาบอกอยู่
พี่บีไปแล้วเนี่ย พี่บี
ลูกพี่ไปแล้วหรอพี่ซาบาลเฮไปแล้วหรอพี่ซาบาลเฮสุพี่ซาบาลเฮออกไปดูดวงกับแชทจีพี
สวัสดีครับ
เออลูกพี่ไปไหนอ่ะ
หิวเลยครับ
สรุปไปถ่ายหรือไอลายมือ
เดือนพฤษภา
หิว
นะ
วันนี้
อะไรอ่ะพี่ทู
วันที่เท่าไหร่ของเดือนพฤษภานั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกวันที
คูณสองพี่พี่ช่วยปิดเป้าหมายอันสุดท้ายนะเป็นเกาพุงชั้นหน่อยอันหนึ่งสุดท้ายละเป้าหมายจะได้สมบูรณ์แบบคืนนี้จะได้นอนหลับ
แก้วหรอคุณไอ พี่พี่มีใครอนุเคราะห์ซากุระไอแพรไหมอ่ะอยากเห็นซากุระ
อิริยาไปไหน
พี่ฟาร์มครับ
หนูหมอดูทักพี่หนู
ปิด ปิด
พี่เจชา
ว่า
ปิดแก้วให้
กุยะได้ไหม
ถ้าให้หนู
ผมหน่อยได้ไหมครับพี่
ชากุยะคัน
เยอะจิ๊ก
ฟาร์ม
มากเจชากุยะ
ซอว์ต่อกระดูกขาหนูจะแตกครับหรอแต่มัน
คุณเมย์สวัสดีจ้า
วันนี้เล่นให้พี่เจแล้วด้วย
อยู่ขึ้นกับ มันขึ้นอยู่กับตัวเรานะ หมูกระทะตะกี้พี่ทูไปกินหมูกระทะมาเหรอ
คุณใจส้มจ้าพี่วรพลสวัสดีครับพี่พี่เชียบสวัสดีครับ
เจ็ด
หายกินหมูกระทะมานะวันเนี้ย
เจ็ดอ่ะ
แล้วคนหายไปไหนกันหมดคนก็หายไปแล้วเนาะ
พี่เข้า Google อยู่เนี่ย เจ็ด
เขาเบื่อเราพี่ตั้ม
C
ใช่
บางคนก็หายเบื่ออะไรอ่ะไม่ได้มาเป็นเดือนเลย
แต่ต้องไว้ถ้าแต่เอาอันเดียวก็ได้ค่ะ
เบื่อเลยเหรอไม่ได้มา
ปิดแก้วคืออะไรครับพี่ไอไอฟาร์มถามว่าปิดแก้วคืออะไร
ปิดแก้วก็คือฟาร์มฟาร์มมานี่ฟาร์มไอ้ตรงข้างบนอะข้างบนชื่อใช่ไหมมันจะมี
ข้างบนเหลืออะไร
ฟาร์มแบมเหรอฟาร์มแบมอ่ะ
หมายถึงคำว่ามันจะมีคำว่าคลิกที่ชื่อแล้วมันจะมีคำว่าแกลเลอรี่ของขวัญ หมายถึงพูดตะกี้อ๋อ
คุณจิวจ้าสวัสดีค่ะน้องเลยฟาร์มแบมหรือเปล่าฟาร์มแบมอ่ะ
พี่แต่สวัสดีครับ
ฟาร์มแบมอ่ะ
ใช่นัดปังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอ เออเก็บตังค์ไอ้บอกปังว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือ
ปัง
วันนี้
ถ้า
ปังเดี๋ยวเลี้ยงเหมือน
สวัสดีนะ
ถ้าถ้าผิดไพ่ก็คือ
เดิมเลี้ยงวันเกิดพี่ตั้ม
อะไรนะ
ก็คือ
บอกปังว่าเดี๋ยวเลี้ยงวันเกิดเหมือนเดิมนะแต่ว่าไม่มีตังค์เลี้ยงอูนินะบอกปังแบบนี้
ปังเกิดวันไหนนะ
ปังเลยมาแล้วอ่ะ
เกิดมาแล้วนี่ เลยมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่พี่ทุกคนแวะมาส่องไลฟ์ชมก่อนครับได้ครับ
เลี้ยงหมูกระทะได้ปังเลย
ที่
รถเมย์
พูด
อุ้งยีไปของคนอื่นนะลูกนะ
เฮียแต่ของคุณติ๊กต็อก
ไปแล้วค่ะพี่ไปไหนไปไหนอ่ะน้องกูด
แกจะเต็มแล้ว อีกสี่อัน
ฝากติดตามได้นะคะ
สวัสดีครับพี่ไอเอาจริงๆมันขึ้นอยู่กับตัวเรา
เฮ้ยพี่พี่พี่เตรียมของขวัญไว้นะ
สี่อันอีกสี่อัน
นะเออ
จะวันเกิดแล้วนะ
สวัสดีค่ะอู้น้องรถเมล์
อุ้ยใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะพี่ตั้มอ่ะ
กูเกิดช้ามากอะตอนเกิดตอนนี้ไม่มีใครอยู่
พี่ตั้มเกิดวันไหนอะ
เกิดก่อน เกิดตอนละหองละแหง
อ๋อพี่แพรพี่
เกิดตอนละหองแหงอ่ะอะตอนนี้ลุ้นแค่แบบว่ากุหลาบเก้าร้อยเก้าเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกได้หรือเปล่า
ช่วงไม่ช่วงไม่ฟุ้งฟูฟูเฟื่องฟู
โอ้โหไม่ต้องหวังว่าจะได้ยูนี้อะไรหรอก
โอ้ขอบคุณพี่ฟาร์มนะครับ กับพี่เอ่อแล้วแต่นะครับที่ปิดแก้วให้ผมนะ
คุณโบ๊ทกฤษดาสวัสดีจ้า
แล้วแต่ไม่เจอพี่แล้วแต่นานมากไม่เจอพี่แล้วแต่นานมากยายเอิญสวัสดี
โอ้โหขอบคุณนะครับ
พี่ตั้มเกิดตอนไหนพี่ทูถาม
จ้า
สิบหกพฤษภา
พี่ทูเลยวันเกิดพี่มาแล้วใช่ปะ
สิบหกพฤษภาจะมีใครมาส่งดอกไม้ให้เราหรือเปล่าไม่มีแน่นอน
โอ้ได้เดี๋ยวของ
พี่ทูเลยวันเกิดพี่ยัง
ของคนอื่นเป็นช่อพี่ตั้มเดี๋ยวของผมร้อยดอกพี่
ยังเหรอ
ได้ กินจองร้อยดอกแล้วนะ เตรียมของขวัญเลย
พี่เกิดวันไหนนี่
thank you รถเมล์
เดือนนี้มันหมดวันแล้วนะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าวันที่สามสิบ ใช่ปะสามสิบใช่ไหม พี่พี่ตาสุดท้ายแล้วนะคะจะไปจะยังไม่เฉลยพี่ทูบอกแค่ว่าวันพุธ
ไปไหนอองไอ
อู้ขอบคุณค่ะ
จะไปจะไปจะไปนอนพี่ตั้ม
อู้ขอบคุณค่ะอู้
นี่ถ้าพี่เป็นไรที่ตลาดไปแล้วเนี่ย
ค่ะอ๋อที่ปิดแก้วคืนนี้ใช่ไหมอุ้ยฟาร์มขอบคุณค่ะ
อุ๊ย ของขวัญชิ้นสุดท้ายครับของวันนี้
ฟาร์มอะตอนที่เจอกันอะบอกว่าถ้าเกิดเจอแล้วจะไม่ให้พี่กอดแต่ว่าพอตอนเจอกันอะฟาร์มอยู่แต่กับแบมอะ
ยายเอิญ ยายเอิญ
อุ้ย
งงมากฟาร์มอยู่แต่กับแบมไม่มองหน้าพี่เลยอะ
อุ๊ย ก็คือวันวันที่สามสิบนี้พี่ทู
อุ้ย
ถูกไหมพี่ต้องเฉลยแบบ confirm ว่าถูกจ้าถูกต้องนะ
พี่พี่ชองสวัสดีครับ
ไงฝ่ายตัดต่ออยู่
พี่หนึ่งครับ
สรุปไอเพลงที่มันตึงดึงตึงดึงมันคือซาวอะไรอ่ะ
ฮะ
ตึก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 ตึงตึกดึงใน YouTube อ่ะ
อันนี้เพลงอะไรเนี่ย
ไม่แบบซาวประกอบไงเวลาแบบเวลาสมมติตัดคลิปพี่นิกกี้ตอนเปิดเรื่องจะใส่ซาวอะไร ตอนเปิด vlog อ่ะ
ต้องถามฟ้าไหม
ไปไปเยี่ยมหลานยัง
อ๋อมันเป็นเพลงใน
ฟ้าน่าจะไปพรุ่งนี้พี่ตามตอนแรกรอพี่นิกกี้
ตอนเย็นปะ ไปตอนเย็นปะ
วันนี้
ใช่ใช่ใช่มันเอามันไปเอาซาวจากไหนมา
ไปตอนเย็น
ไปซื้อของให้น้องแล้วนะ
ใน
ไปไปตอนเย็นดิ
ใช่ใช่พรุ่งนี้เหรอ
ในร้านค้าเพลง
เออเนี่ยพี่หญิงชวนพี่ไปหา
ในไหนนะ
พรุ่งนี้ไหมพี่ตั้ม
น้องพรุ่งนี้ตอนเย็น เนี่ย น้องเออเมาส์โทรเออทักหาพี่หญิงแล้วก็เนี่ยชวนพี่หญิงชวนพี่ไปพรุ่งนี้ตอนเย็นเลย
ใช่เพราะพี่สปอก็บอกว่าให้มาพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้เย็นไอ้ไม่อยากรอพี่นิกกี้แล้วเพราะไอ้ซื้อของให้น้องมาแล้วไว้วันเนี้ย
เออน่าจะพรุ่งนี้เย็น
โอเคพี่ตั้มเจอกันพี่ตั้มมากี่โมงบอกนะ
น่าจะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอก
วันเกิดกินอะไรครับนั่งรถมากินเดี๋ยวเลี้ยงครับเออดี
คืออะไรอะคุณมินมันคือ
ไปใคร
มันคือซาวในไหนอะ
พี่ทูพี่ทู วันที่สามสิบวันเกิดพี่ทู
ในในอีพีนิมิก
พี่ทูอยู่นี่นี่
ในไหนนะ
ในอีพีนิมิก
โคราช
พี่ทูอยู่โคราช
วี ดี วี
ในเว็บในเว็บมันต้องซื้อ
แต่พี่พออยู่โคราช
อ๋อมันต้องซื้อเหรอพวกนี้
ใช่มันต้องซื้อ
ใช่ต้องเสียเงินคุณแพร
อ๋อแต่ก็คือซื้อก็ได้ถาวรมาใช้เลยใช่ไหม
หนึ่งปี
แต่มันแพงนะ
จริงเหรอไอซาวที่ใช้ตัดกันใน
เออ
YouTube ที่เขาตัดกันแบบจริงจังอะไรพวกนี้เหรอ
ใช่ครับรายปี
โอ้โห
ถ้าจำไม่ผิดนะปีละแบบ หมื่นป่ะถ้าจำไม่ผิด
อะไรเหรอ
โหพวกซาวแบบตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ไม่แต่จริงๆคุณแพรหาตาม
อ๋อซาวแพง
YouTube ก็ได้
ที่แบบฟรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ไปพิมพ์พิมพ์ไปใน
ว้าว
TikTok ก็ได้ว่าเสียงพื้นหลัง
ตาสุดท้ายแล้วนะพี่ๆจะไปแล้ว
แล้วก็ไปดาวน์โหลดที่บอก
ช่วยกันปิด เกาพุงหน่อยได้ไหมงับ
ที่ไหนหูเหรอครับสวัสดีครับ
หลานพี่นิกกี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
แต่พรุ่งนี้พี่นิกกี้ไปปะ
ผู้หญิงครับ
อืม
พรุ่งนี้นิกกี้ไปปะ
พี่นิกกี้บอกว่าไปทุกวันค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้พี่นิกกี้ทำงานถ่ายหกฉากก่อนนะพี่ตั้มไม่รู้ว่าเสร็จกี่
ลูกดึกเหรอดึกปะ
ไม่รู้อะถ่ายหกฉาก
วันเสาร์ถ่ายเช้าอ่ะวันเสาร์พี่มีถ่ายเช้าด้วย
ถ่ายหกฉากน่าจะเป็นเทปพิเศษนะมั้งหรือเปล่าไม่รู้อะ
เออวันเสาร์พี่มีถ่ายเช้าอ่ะ
อ๋อเสาร์ไอ้นี่ใช่ไหมของซุปตาใช่ไหม
เฮ้ย
ไปไกลด้วย
ที่ไหนโอ้โหใกล้ด้วยเหรอ
ใช่ก็สองชั่วโมงกว่า
โอ้
วันเสาร์ด้วยเนี่ยไม่ได้เจอนิกกี้มา
ยี่สิบห้าแล้วสินะพรุ่งนี้
ไม่ได้เจอนิกกี้เลยอ่ะโดนไปทำอย่างอื่นก่อน
ใช่ครับพี่ทูยี่สิบห้าทำไมเหรอพรุ่งยี่สิบห้ามีอะไรอ่ะ
ยี่ห้าพฤษภาเอ้ยเมษาอยู่เลย
พรุ่งนี้มันเกิดพี่เมาส์
เอาพรุ่งนี้วันเกิดเมาส์เหรอ
สวัสดีครับเอิญ
ใช่พรุ่งนี้มันเกิดพี่เมาส์ค่ะ
ไม่จะบอกพี่อยู่ก่อน
ฉันก็ยังมีเธออยู่ใน
พรุ่งนี้
ผมเพิ่งรู้ว่าโตโน่ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย
เอายี่เอาเอา
อุ้ยยินมันอะไรเนี่ย
เนี่ย ผมเลื่อน TikTok แล้วไปเจอเพลงนี้มา
เดี๋ยวพี่ทูพี่อาไหมวะเนี่ยสรุปพี่เกิดยี่ห้าหรือสามสิบ
โอ้ย
นี่ไม่ใช่เสียงโตโน่นี่ใช่ไหม
เนี่ยเสียงโตโน่เนี่ย
ก็เขาเป็นนักร้องไงคุณฮินเขาเป็นในนั่นแหละเดอะสตาร์ไง
เดอะสตาร์
ใช่เพิ่งรู้ว่าร้องเพลงเพราะเนี่ย
สตาร์เดอะสตาร์เขาเป็นเดอะสตาร์
คุณยุทธ
พี่เฮดเฮดสวัสดีครับ
ใช่ไหมใช่โตโน่เดอะสตาร์โตโน่เดอะสตาร์จำได้
เรื่องเลยเดอะสตาร์
บอกไอซีไอไม่รู้ พี่คุยอะไรกันพี่แล้วแต่พี่ทูมีข่าวดีมาบอก
นี่ไงเชสสวัสดีครับ อุ้ยไม่มีคนพอใจเลย เจ พี่เจอีอีพอใจหน่อยได้ไหม ทำไมเจ
พี่เจ
ที อาร์ ไม่มาเนี่ยแล้วไม่ต้องมาตามเลยนะไอ้ เจ ที อาร์ เอ้ย
พี่เจหายไปไหนแล้วว่าเมื่อกี้แพรบอกให้ไปตามพี่ตั้มแล้วพี่เจก็หายไปเลย
ได้แล้วก็ตามอย่างเงี้ยแหละเวลาอะไรก็ไม่มาดูหรอกแล้วเดี๋ยวพอพี่ลงอ่ะลงแล้วเหรอ
เดี๋ยวบอกนะพี่สาวขอบคุณสำหรับใจส้มครับพี่พี่พี่ทูพี่พี่แล้วแต่พี่สาวช่วยกันปิดอันสุดท้ายให้หน่อยได้ไหม
คุณอาโดนี่ครับ
ออลลี่ออลลี่ ทำไมพี่รู้ว่าพี่ทู
สวัสดีคุณโนชด้วยนะฮะ
ทุกอย่าง
ซัมเมอร์แลนด์
เจ
ซัมเมอร์แลนด์เฮ้ยน่าดู
ฝนตกปะเนี่ย เยเอิญเป็นไงบ้างเยเอิญ
เธอกลับมาอยู่ตรงที่เดิมที่
อย่าอื่นเกิน
โอ้ไม่น่าพูดแชท จี พี ที เลย
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นขึ้นเต็ม Facebook เลย
นึกว่าตอตอมันบล็อกอ่ะ
ไม่นึกว่าพูดพูด Chat จี พี ที แล้วคุณซาฟาไป search กัน
เออบอกซาฟาดูซาฟาแม่นมากพี่ว่าแม่นดี
แต่มันแม่นมากนะแบบ
เนี่ยผมเปิด
แล้วมันถามได้ละเอียดมากแบบละเอียดจริงๆอ่ะ
ใน
อืม
เออ
มันดูดวงเราดิอ่ะโชว์มันก่อนนะว่ามันมันแม่นสุดในโลกอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
วุ้ยตาสุดท้ายนะโอเคจริงปะเนี่ยยี่สิบห้าพรุ่งนี้เหรอ
ตาสุดท้ายแล้วนะทุกคน
ใช่ผมก็เกมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปละ
แม่นงงแบบไม่คิดว่าจะ
ไหนกันหมดแล้ว สวัสดีมีใครอยู่หรือเปล่า
ยี่สิบแปด
ไม่ใช่
ยี่สิบแปดไม่ใช่หรอพี่ทู
บ้านนู้นเขาคุยอะไรกันแบบงงเลย
วันเกิดพี่ก้อยไง
ก้อยเหรอ
พี่ก้อยเกิดวันที่ยี่สิบแปด
ก้อยยี่สิบแปดเมษา
ใช่ใช่อำจนงงเอองงไปหมดแล้วเนี่ย
แปดยี่แปดยี่แปดยี่หกวะ
เมียบ
และพี่ทูอ่ะของพี่ทูสามสิบถูกปะ
น้องก้อยยี่แปดหรือยี่หกอ่ะ
ยี่แปดยี่แปด
พี่ดูกับสามสิบนี้หรอ
เออ
ใช่เหมือนจะใช่นะแต่รอ
ทำไม
Happy birthday to
เซอร์ไพรส์น้องก้อยเหรอ
อะไรนะคะ
you
เซอร์ไพรส์น้องก้อยเหรอ
เปล่าเปล่า เปล่า
birthday to you
พี่บีพี่บีอะไรอ่ะ <coughs> เศร้าอีกแล้วยายเอิญวัยรุ่นเศร้าบ่อยยังวะ
ใช่ยายเอิญเศร้าบ่อยมากล่าสุดยายเอิญก็เพิ่งแบบเข้ามาปรึกษาปัญหาว่าแบบว่าเศร้าเรื่องความ
เหงาขับนะ
ว่าขอส่งค่ะ
เศร้าก็หาใหม่ลูก
พี่แอมสวัสดีครับพี่แอม
พี่แอมรอพี่แอมสวัสดีครับ
พี่แอมอาหารอร่อยเหรอ
เอ่อคนคนละแอมครับ
นี่เราแพรจะหลับแล้ว
วันเกิดแก แกจะมาเลี้ยงข้าวพวกเราครับไอ
พี่แอมชอบลงรูปอาหารยั่ว
โอเคครับพี่แล้วแต่สรุปพี่ทูเกิดสามสิบใช่ไหม ตาท้ายนะใช่ครับตาท้ายแล้วครับพี่พี่ไป
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวแพรจะหลับ
นะครับผมก็จะ
คุณ
แล้วแพร
ไปแล้วครับ
เพื่อนไปยะลา
แพรเริ่มง่วงแล้ว แพรเพราะว่าแพรอ่ะ คือแพรง่วงอะ
แพรจะไปใช่ไหมล่ะ
เจ็ดคนเหลือเป้าหมายอันสุดท้ายแล้ว
พี่สุพรรณสวัสดีครับ
ไปไหน
ตอนแรกว่าจะมาร์กหน้าไม่มาร์กแล้วก็ได้
เอาไปถึงจะไปแล้วใช่ไหมใช่
ทุกคนช่วยกันเคาะใจหน่อยเอาเอาโอเคสี่พันแล้วตอนแรกนึกว่าไม่ถึงพัน หนูลาออกจากโรงเรียนกีฬาแล้วทำไมอะลูก
อ๋อเอิญใช่ไหม
หนูลาออกเพราะว่าหนูช้ำรักเหรอ
ชำระ
เพิ่ม
นี่ไง
ศูนย์
ไอเอาหินมาด้วยสิกินหมูกระทะหินมากินหมูกระทะกัน
ยินไปได้หรือเปล่า
ได้ที่ไหนอะ
ยังไม่รู้วันเลย
ได้แต่ว่าพา
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวหน้านู่น
พาเอ่อสุดที่รักของผมไปได้ด้วยหรือเปล่า
ชื่ออะไรเหรอมีหลายคนไม่ใช่เหรอ โทษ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 
ผมไปได้พี่ท
แต่ไฟฟ้าสวยนะไมู่รู้
พี่
หมูกระทะ
ฝั่ง
นารุโตะ
ที่ไหนอร่อย
เมย์สวยอ่ะ
คนหนูไอชอบกินหมูกระทะที่ไหน
อุ้ยพี่ล็อกสตาร์สวัสดีครับ
เกือบไป
หมอดูทัก
พี่มีหมู
ละเกือบไปละ
แรงมาก
กระทะอีกที่หนึ่งอร่อยเหมือนกันชื่อว่าวาสนาหมูกระทะมั้ง อร่อยเหมือนจะ
อายุเท่านี้ ดูหมอดูแล้วเหรอ
แต่แพรแพรชอบกินที่มันแบบมีน้ำจิ้ม
ไปด้วยได้เปล่าพี่สาวบินมา
มีน้ำจิ้มไข่อ่ะไข่ดองอ่ะ
พี่สาวเจ็ดเอ็ดหรอคุณแพร
ที่ไหนก็ได้แต่แพรแค่ชอบที่กิน
พี่น้ำชาสวัสดีครับ
อ๋อไปด้วยครับแม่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 พี่สาวถ้าพี่สาวมาพี่สาวมาเลยนะเดี๋ยวไอจะพาพี่สาวไปตระเวนกิน
นี่ไงคุณแพรคุณแพรไปด้วยกันไหมล่ะแต่ไม่รู้ว่า
วันไหนอ่ะวันไหน
อย่าทักบอก
โอเค
ขอแบบ ดูเวตัวเองก่อนงงไปหมดแล้ว
ช่วงนี้คิวแน่นเกินฮอตมาก
โอ้เกินไปอ่ะถ้ามันเป็นงานนอกคงรวยไปแล้ว
พี่สาวมาผมไปโอ้โหอ้ำอีกแล้ว
ถ้ามันเป็นงานนอกคงรวยไปแล้ว
โอเคจ้ะ
โอเลี้ยงใช่ไหม
อืม
พี่สาวกับไอ้กำลังคิดอยู่ว่าไม่งั้นก็อาจจะไปเกาหลีนะเพราะว่าอยากกิน
อ๋อกระดูกขาหนูจะแตกงั้นหนูต้องเอาสุขภาพไว้ก่อนลูก
จะแตกแปลว่ายังไม่แตกนะหมายถึงว่าพี่สาวเอิญไปดูหมอดูมาเฉยๆมั้งว่าเอิญ
หนูไปดูหมอยัง พี่พอสุดเท่สุดหล่อ พี่อย่าบินผ่านอย่างเดียวนะพี่จ๋า
แค่กับ
เขาคุยเรื่องอะไรกัน
อ๋อพี่หนูดู <coughs> เด็กเขาดูดวงแล้วเหรอเด็กๆอ่ะดวงมันเปิดแล้วเหรอ
เล่าต่อ
มันฮิตไงมัน
อ๋อ ใช่เหมือนพี่สาวเอิญไปดูดวงมาเฉยๆว่าเอิญกระดูกจะแตกเขาก็เลยให้เอิญออกจากโรงโรงเรียนมั้งหมายถึงว่าไม่ได้ให้เล่นกีฬาอะไรเงี้ย
อ้าว โอ้หนูยังไม่เป็นไรเลยหนูดวงบอกอ่ะ
เฮ้ยแพรว่าไม่เกี่ยวกันหรือเปล่าอันเนี้ย
ไม่เกี่ยวอ่ะงั้นก็สะเดาะเคราะห์ได้ถ้าดวงยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ
ใช่ไม่เกี่ยวหรอกบางอย่างอ่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ว่าเราได้ระวังตัวหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าทิ้งความฝันให้กระดูกหักก่อนแล้วค่อยทิ้ง
เออ กระดูกแตกอาจจะแบบฟันน้ำนมหลุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่า
เออแต่ถ้ามันแตกแล้วมันมันจะกลับไปเล่นกีฬาไม่ได้ก็เขาเขาเรียกอะไรให้ให้แบบว่าให้สู้ในหน้าที่อ่ะให้ตายในหน้าที่อ่ะ
ไม่ทันแล้วพี่เขาลาออกไปแล้ว
หมายถึงว่ามันมันยังไม่เกิดอ่ะมันยังไม่
ฮะ
เอิร์นบอกไม่ทันแล้วพี่เขาลาออกไป
เกิดที่ว่า
มันยังไม่ทันเกิดเลยหนูลาออกทำไมวะ
แล้ว
ใช่
<laughs>
น้องไอเคยไปวัดธงอึนสายยัง
ถ้าแตกหนูเล่นกีฬาไม่ได้
ยังเลยค่ะพี่เสา
ถ้าแตกหนูเล่นกีฬาไม่ได้แล้วถ้าเกิดหนูออกเงี้ยเท่ากับหนูก็ไม่เล่นกีฬาแล้วหรือเปล่า
ไม่แต่เขาห้ามเล่นไอ้พวก TikTok ติ๊กอะไรด้วยนะ
ตาแตกถ้าเล่นหนูเล่น TikTok แล้วตาแตก
ใช่เพราะว่านิ้วขึ้นเลื่อนไม่ได้พี่
อุ้ยดูขอบคุณครับ
เออกระดูกนิ้วเคล็ดหรือเปล่าที่แบบเป็นอ่ะ
ดูขอบคุณครับ
เธอโอ้
กระดูกนิ้วเคล็ด
แต่ไม่สามารถเรียกว่าคน
เดี๋ยวลง
ว่า
แต่คุณแพรเคยไปวัดโพงินซามาแล้วคุณไอซ์
ดีเหรอคุณแพร
ก็ดีนะดีดีดีแต่แต่อาจจะแล้วแต่คนคือแพรรู้สึกว่าแพรขอที่เกาหลีแล้วได้เร็วกว่าที่ฮ่องกง
เออทำไมต้องไปต่างประเทศกันอ่ะ
อ๋อที่ฮ่องกงก็ยังไม่ได้นะ
เออฮ่องกงแพรก็ยังไม่ได้
ใช่
แต่เกาหลีอะที่เคยคือเหมือนเคยขอแล้วแบบได้อีกวันหนึ่งเลยอะอืม